สวัสดีครับเมกะ Seen Garage นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาท่านผู้ชมมาพบกับการ wrap ฟิล์มใสกันรอยภายในของรถ Civic FE นะครับ คันนี้จะเป็น อี เอช อี วี อาร์ เอส Model นะครับ ในขั้นตอนการติดตั้งแล้วก็ after หลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ราคาแต่ละเกรดฟิล์มเป็นเท่าไหร่ เดี๋ยวไปรับชมกันในคลิปเลยครับไป ก็สำหรับ part แรกนะครับที่เราจะพาไปแนะนำก็คือบริเวณประตูกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่ม บริเวณมือเปิดประตูก่อนละกัน หรือว่าตัว door handle นะครับสำหรับตัว Civic FE คันนี้นะครับ ตัวมือเปิดประตูจะเป็นสีบรอนซ์ด้านนะครับ แต่ว่าหลังจากเราติดตัวฟิล์มใสกันรอยไปเนี่ยมันจะกลายเป็นสีบรอนซ์เงานะครับ ก็สำหรับงานที่ติดนะครับจะเป็นงานที่ตัดมาจากซอฟต์แวร์ทั้งสิ้นนะครับ โดยสำหรับตัวที่เปิดประตูอันเนี้ยมันจะแบ่งในหนึ่งที่เปิดประตูเนี่ยมันจะแบ่งเป็น สอง ชิ้นนะครับ ก็จะมีชิ้นหลักแล้วก็ชิ้นปิด cover ตรงปลายมุมนะครับที่เปิดนะครับ ก็หลังจากติดมันก็จะมีความเงาแบบในคลิปเลย บริเวณที่สองนะครับก็จะเป็นตัว door panel ที่เป็น piano black นะครับ ตรงนี้ก็จะแบ่งเป็นตัวทั้ง สี่ ประตูเลย โดยบริเวณที่เป็นในส่วนของประตูหน้านะครับ ซึ่งจะมีตรงกลางที่เป็นเส้นสีแดงสำหรับแบบในตรงนี้นะครับ ตัวแบบก็จะเว้าเพื่อให้สามารถเข้าลงร่องข้างในไว้ได้นะครับ ส่วนประตูหลังจะไม่มีเส้นสีแดงนะครับ เราก็จะติดปกติเลย ก็จะเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมทั่วไปนะครับ แล้วก็บริเวณประตูตรงฝั่งคนขับนะครับ ก็จะมีปุ่มเล็กๆนะครับ อยู่ปุ่มหนึ่งอันนี้ในแบบก็ให้มาด้วยนะครับ เราก็ทำการทำการติดตัวปุ่มตรงนี้ไปด้วยนะครับ แล้วก็ทั้ง สี่ ประตูนะครับ บริเวณปุ่มนะครับ ตรงที่เปิดกระจกมันก็จะเป็นพวกสีด้านนะครับ ตัวนี้ในแบบมีการแถมในการติดปุ่มมาให้ด้วยนะครับ แต่ว่าอันนี้โน้ตไว้นิดนึงจะติดก็ได้หรือว่าไม่ติดก็ได้นะครับ แต่ว่า ในส่วนเรื่องความสวยงามนะครับ เนื่องจากว่าตัวผิวด้าน texture เขาเนี่ยไม่ใช่ texture แบบเรียบเหมือนพวกรถ บี วาย ดี Dolphin หรือว่าอะไรพวกนี้เนาะ เวลาติดไปเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นตัวฟองอากาศนิดๆหน่อยๆนะครับ ซึ่งอาจจะไม่ได้สวยงามมากนะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากติดไว้เพื่อกันรอยก็สามารถติดได้นะครับ เนื่องจากว่าตัวแบบจะมีไว้ให้ด้วย ในส่วนของประตูนะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จทั้ง สี่ บานก็จะอารมณ์ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะโลกล้องให้ดู บริเวณที่สองนะครับจะเป็นบริเวณตรง Air Console นะครับ ก็สำหรับ Air Console นะครับมันจะมีชิ้นหลักซึ่งก็คือเป็นชิ้นตัว Piano Black ยาวนะครับ ในบริเวณนี้ในการวางฟิล์มอาจจะต้องใช้ถึง สอง คนนะครับ ช่วยกันวางเนื่องจากว่า ตัวฟิล์มมีความยาวมากนะครับ ตัวนี้จะถือว่าเป็นชิ้นหลักสำหรับตัวบริเวณ Air Console นะครับ แล้วก็จะมีอีกชิ้นหนึ่งนะครับอยู่ตรงด้านขวาของฝั่งคนขับนะครับ ก็อาจจะเป็น Piano Black เหมือนกัน แต่ว่าชิ้นจะเล็กกว่า อันนี้สามารถติดคนเดียวได้สำหรับตัว ตัว Air Console นะครับก็จะมี อีกชิ้นเล็กๆนะครับก็คือจะมีตัวหน้าปัดหน้าจอ Air นะครับเป็นหนึ่งชิ้นนะครับแล้วก็บริเวณพวกปุ่มเปิดปิดแอร์ต่างๆนะครับก็จะมีตัว ปกติมันจะเป็นผิวสีด้านเนาะอันนี้ก็อย่างที่บอกนะครับถ้าใครต้องการติดเพื่อกันรอยนะครับก็สามารถติดได้นะครับพอติดมันก็จะเงาขึ้นมานะครับแต่ว่าถ้าใครคิดว่าอยากปล่อยไว้ให้มันด้านเหมือนเดิมนะครับจะไม่ติดก็ได้นะครับตรงนี้เพราะว่าเรามีการแยกชิ้นออกมานะครับซึ่งในการติดปุ่มนะครับก็จะเป็นการ pre-cut นะครับทุกอย่างในที่เป็นภายในก็จะเป็นการ pre-cut จากซอฟต์แวร์มาแล้วนะครับเราก็แค่นำไปวางแล้วก็รีดตัวน้ำสบู่ออกมานะครับหลังจากติดตั้งเสร็จนะครับบริเวณตัว Air Console ทั้ง Piano Black แล้วก็ปุ่มแล้วก็ตัวหน้าปัด Air นะครับก็จะประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูแต่ละ Area ที่ติดตั้งนะครับตรง Air Console บริเวณถัดมานะครับบริเวณที่สามที่ทำการแนะนำก็คือจะเป็นบริเวณตัวพวงมาลัยนะครับโดยพวงมาลัยของ Civic FE เนี่ยจะเป็น Piano Black นะครับสำหรับงาน Pre-cut ตัวเนี้ยเราจะแบ่ง เป็นสามชิ้นส่วนทั้งหมดนะครับก็จะมีตัว Piano Black ด้านบนนะครับ Piano Black ตรงตรงกลางครับตรงกลางก็คือตั้งแต่ล่างตัวโลโก้ขึ้นมานะครับแล้วก็ Piano Black ข้างล่างนะครับข้างล่างก็คือตรงแถว Piano Black ตรงล่างสุดเลยนะครับที่เป็นตัว shape V shape นะครับ สำหรับงาน Pre-cut นะครับก็จะแบ่งเป็นสามชิ้นส่วนนะครับสำหรับบริเวณพวงมาลัย ถัดมานะครับก็จะเป็นบริเวณตัวเกียร์คอนโซลนะครับตรงกลางก็จะมีตัว เขาเรียกอะไรเหมือนตัวหน้าปัดเกียร์แล้วกันนะครับที่เป็นพวกตัวอักษรนะครับเกียร์ P เกียร์ R เกียร์ N เกียร์ D นะครับอันนี้เราก็จะติดให้ด้วยนะครับแล้วก็ บริเวณเกียร์ก็จะมีอีกจุดหนึ่งซึ่งก็คือตัวหัวเกียร์นะครับที่จะเป็นตัวสีโครเมียมนะครับอันนี้เราก็จะติดให้ด้วยเพื่อกันรอยนะครับ สำหรับตัวหัวเกียร์นะครับมันก็จะแบ่งเป็นสองชิ้นส่วนนะครับก็คือตัวหัวเกียร์ด้านบนกับตัวหัวเกียร์ด้านล่างนะครับ จุดหลักๆนะครับอีกจุดนะครับที่จะพูดถึงไม่ได้เลยก็คือบริเวณจอนะครับสำหรับจอตัว Civic FE นะครับมีทั้งหมดสามแบบนะครับก็ต้องดูว่าจอของท่านเป็นแบบไหนแล้วเราก็จะสั่งตัวจอมาให้ตรงกับรุ่นจอของท่านนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเราจะใช้เป็นฟิล์มแบบติดแห้งนะครับยี่ห้อ iProtect Nano Glass เก้า เอช นะครับจะเป็นฟิล์มคล้ายๆพวกฟิล์มกระจกที่เราใช้ติดพวกมือถือหรือว่าติด iPad นะครับซึ่งจะไม่ใช้น้ำในการติดตั้งนะครับก็จะเป็นการติดตั้งแบบแห้งนะครับมันจะมีด้วยส่วนเนาะก็คือจะมีส่วน ที่ติดกับตัวหน้าจอเขาเรียกส่วนที่หนึ่งนะครับหลังจากที่เราลอกเสร็จปุ๊บเราก็รีดอากาศออกแล้วก็ ลอกส่วนที่สองส่วนที่สองก็คือเป็นส่วนกันรอยหน้าจอด้านหน้านะครับเวลาเรารีดเพื่อไม่ให้ตัวหน้าจอหรือฟิล์มที่เราติดเป็นรอยด้านหน้านะครับก็จะมีด้วยกันสองส่วนนะครับสำหรับตัวเฉพาะหน้าจอนะเราจะเชียร์ให้เป็นตัวแบบติดแห้งนะครับเนื่องจากว่าทางร้านเคยมีประสบการณ์ติดตัวจอแบบติดน้ำนะครับแล้วเกิด พวกจอบางบางตัวเนี่ยมันไม่มีมาตรฐาน ไอ พี กันน้ำแล้วกันก็คือน้ำมันจะซึมเข้าขอบนะครับซึ่งซึ่งอันเนี้ยต้องบอกตรงๆว่าทางร้านก็ไม่สามารถที่จะ afford ในการเปลี่ยนจอให้กับลูกค้าทุกคนได้นะครับก็เชียร์แบบติดแห้งดีกว่านะครับ safe กว่าแล้วก็อายุการใช้งานนะครับสำหรับตัว iProtect Nano Glass เก้า เอช ตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ ห้า ปี แล้วก็ถัดมานะครับก็จะเป็นบริเวณเขาเรียกบริเวณอื่นๆแล้วกันจิปาถะนะครับก็จะมีอะไรบ้างนะครับอันแรกเลยก็จะเป็นตัวปุ่มด้านล่างพวงมาลัยนะครับก็อันนี้เป็นดำด้านนะพอติดก็จะเป็นดำเงาก็อย่างที่บอกนะครับจะติดหรือไม่ติดก็ได้ถ้า concern เรื่องรอยก็ติดไว้ดีกว่านะครับแล้วก็บริเวณถัดมานะครับจะเป็นตัวปุ่มเปิดไฟด้านบนหัวนะครับก็จะมีสามชิ้นนะครับชิ้นซ้ายชิ้นขวาแล้วก็ชิ้นกลางยาวนะครับก็เหมือนเดิมนะครับถ้า concern เรื่องความสวยงามอยากให้เป็นสีด้านเสมอทั้งอันก็ไม่ต้องติดก็ได้นะครับแต่ถ้า concern เรื่องรอยกลัวมันจะเป็นรอยนะครับก็ทางเราก็มี งาน pre-cut มาให้เหมือนกันนะครับสามารถติดตั้งได้ นอกจากนี้นะครับสำหรับคันนี้ลูกค้าก็ได้ติดตั้งจุดเสี่ยงเพิ่มเติมภายนอกนะครับแต่ไม่ใช่จุดเสี่ยง full set นะจะติดแค่บางจุดนะครับก็เลือกติดบริเวณตัวเบ้ารองมือเปิดประตูนะครับสี่ฝั่งนะครับแล้วก็บริเวณตัวฝาปิดถังน้ำมันนะครับหนึ่งชิ้นซึ่งพวกเซตจุดเสี่ยงพวกนี้นะครับจะแยกส่วนกับตัวฟิล์มภายในนะครับเพียงแต่ว่าคันนี้มีการติดตั้งเพิ่มเติมนะครับเราก็เลยนำมา present ไว้ก่อนนะครับ หลังจากที่เราติดตั้งตัวฟิล์มใสกันรอยภายในเสร็จนะครับในขั้นตอนต่อมาเราก็จะดูดฝุ่นแล้วก็เช็ดภายในต่างๆนะครับให้เรียบร้อยแล้วก็จะทำการ test ตัวระบบนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวระบบหน้าจอที่ได้ติดฟิล์มใสกันรอยหน้าจอไปก็ดีนะครับว่าการ touch screen มีจุดไหนที่มีปัญหาไหมนะครับจากการติดตั้งฟิล์มนะครับแล้วก็พวกปุ่มต่างๆเช่นปุ่มเปิดปิดแอร์การเข้าเกียร์ต่างๆนะครับแล้วก็บริเวณ door panel ก็จะได้แก่พวกปุ่มเปิดปิดกระจกพับหูกระจกอะไรต่างๆนะครับแล้วก็จะ test พวก ฟังก์ชันอิเล็กทรอนิกส์ให้ทั้งหมดเลยว่าได้ฟังก์ชันเป็นปกตินะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่สนใจติดตั้งฟิล์มใสกันรอยภายในแบบนี้นะครับหรือว่าจะเป็นฟิล์มใสกันรอยจุดเสี่ยง ฟิล์มใสกันรอยภายนอกส่วนปะทะหน้านะครับทางร้านก็มีเหมือนกันนะครับสามารถติดต่อเราเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นตัว คิว อาร์ Code Line นะครับแล้วก็ชื่อ Facebook ไอ จี TikTok นะครับสามารถทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับเข้ามาปรึกษากันได้ว่ามีจุดติดตั้งจุดไหนบ้างนะครับราคาเป็นเท่าไหร่นะครับเพราะว่าฟิล์มมันก็จะมีหลายเกรดเนาะแล้วก็แต่ละรุ่นรถจุดติดตั้งไม่เหมือนกันนะครับทำให้ ราคาแต่ละรุ่นรถรุ่นรถนะครับจะต่างกันนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและให้ท่านไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆเกี่ยวกับการดูแลรักษารถยนต์นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ